วันนี้เรามาทำความรู้จักกับรองเท้าฟื้นฟูสัญชาติอเมริกันคู่นี้กันครับกับ KaneRevive รองเท้าอเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบที่มาพร้อมดีไซน์เท่ๆแบบนี้ ประสิทธิภาพของเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง ชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเพื่อนๆจะตกหลุมรักรองเท้าคู่นี้อย่างแน่นอน ไปชมกันเลยครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงสัปดาห์นี้ด้วยเนี่ยผมจะพูดถึงรองเท้าคู่นี้บ่อยมากนะครับกับ KaneRevive ทั้งช่องทาง YouTube และก็ Facebook นะครับและที่สร้างความฮือฮามากๆก็คือในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะครับผมได้สวมใส่รองเท้าคู่นี้ลงทำการแข่งขันวิ่งที่งานจอมบึงมาราธอนครั้งที่ 38 ในระยะมินิมาราธอนหรือว่า 10 กิโลเมตร และผมสามารถทำลายสถิติของตัวเองนะครับเป็นสถิติใหม่ที่เราเรียกว่า NewPB นั่นเองนะครับด้วยเวลา 52 นาทีกับอีก 12 วินาที ก็คือว่าผมวิ่งเร็วกว่าเดิมเนี่ยเกือบ 1 นาทีเลยนะฮะก็ถือว่าประสิทธิภาพของรองเท้าคู่นี้เนี่ยแบบมีมากล้นเหลือมากๆแต่การรีวิวในครั้งนี้ผมจะไม่ได้นำไปเปรียบเทียบกับรองเท้าวิ่งนะครับเนื่องจากว่ารองเท้าคู่นี้เขามีการใช้สอยที่แตกต่างจากรองเท้าวิ่งอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าจากการที่เราได้ทดสอบวิ่งในครั้งนั้นเนี่ยทำให้ผมได้ข้อมูลอีกมากมายนะครับหลังจากที่เพื่อนๆยูทูบเบอร์สายวิ่งเนี่ยเขาได้รีวิวรองเท้าคู่นี้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะรีวิวประมาณว่าคู่นี้สวมใส่แล้วให้ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างใช้งานในรูปแบบไหนบ้างนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยรองเท้าคู่นี้ผมใช้งานมา 1 เดือนเต็มแล้ว แล้วก็ผ่านการใช้งานแบบสมบุกสมบันมากๆเลยนะครับดังนั้นเราจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะเพื่อประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆที่อยากจะได้รองเท้าคู่นี้เป็นเจ้าของนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับรับรองเพื่อนๆจะสัมผัสถึงความคุ้มค่าของรองเท้าคู่นี้อย่างแน่นอน KaneRevive คือรองเท้าอเนกประสงค์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการฟื้นฟูร่างกาย ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการมีสุขภาพที่ดี ไม่ว่าเราจะเป็นใครทำงานอะไรหรือมีไลฟ์สไตล์แบบไหน ร่างกายของเราเนี่ยถูกใช้งานมาอย่างเต็มที่อยู่แล้วโดยเฉพาะเท้าของเรา ถ้าเท้าของเราได้รับการฟื้นฟูที่ดีแล้ว สุขภาพโดยรวมของเราก็จะดีตามมาด้วยเช่นกัน และนั่นก็เป็นที่มาให้คุณจอห์นผู้ก่อตั้งและ CEO ของ KaneFootwear ซึ่งก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้ว ได้ให้ความสำคัญในการสร้างนวัตกรรมให้กับรองเท้าเพื่อการฟื้นฟูร่างกาย โดยคุณจอห์นเริ่มสังเกตว่ามีนักกีฬาหลายๆคนเนี่ยเลือกสวมใส่รองเท้าหลังจากฝึกซ้อมและลงทำการแข่งขันเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสมกับตัวเองสักเท่าไหร่ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการฟื้นฟูร่างกาย ก็เลยทำให้รองเท้าอย่าง KaneRevive คู่นี้เนี่ยได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมานั่นเอง โดยเน้นการออกแบบรองเท้าให้สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย เป็นรองเท้าอเนกประสงค์อีกคู่หนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูร่างกาย ที่เราสามารถสวมใส่ได้ในทุกๆวัน สิ่งแรกที่ KaneRevive ให้ความสำคัญในการออกแบบก็คือเรื่องของการ support โดยการออกแบบรองเท้าให้เข้ารูปกับสรีระรูปเท้า เวลาเราสวมใส่รองเท้าคู่นี้จะรู้สึกสบายและผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ และการออกแบบรองเท้าให้มีโครงสร้างที่แข็งแรงหนาแน่นถึง 2 เท่า เพื่อช่วยในการรองรับแรงกระแทก รวมถึงการออกแบบส่วนโค้งต่างๆ อย่างเช่น Arch Support เพื่อช่วยประคองเท้าและเพิ่มความมั่นคงในทุกขณะการเคลื่อนไหว ในเรื่องของความสบายนะครับ มีการออกแบบ upper ให้มีช่องระบายอากาศเนี่ยรอบด้านนะเพื่อให้อากาศเนี่ยไหลเวียนได้ดี และมีการออกแบบแผ่นรองฝ่าเท้าด้านในให้มีปุ่มเล็กๆ ที่ช่วยนวดฝ่าเท้าและกดจุดสำคัญเพื่อช่วยกระตุ้นระบบประสาทและการไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้น รวมถึงการออกแบบความลาดเอียงจากส้นเท้าสู่ปลายเท้า เพื่อการถ่ายเทพลังงานสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวกราบรื่น และการออกแบบเพื่อใช้งานอเนกประสงค์ จะเน้นความสำคัญในเรื่องของการยึดเกาะ เพื่อใช้งานได้อย่างสมบุกสมบัน รวมถึงการบำรุงรักษา เน้นการทำความสะอาดได้ง่าย ซึ่งการออกแบบรองเท้า KaneRevive คู่นี้เนี่ยก็ต้องยกเครดิตให้กับดร. แดเนียล เกเรอร์ที่เข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมในการออกแบบรองเท้า KaneRevive ที่มีการผสมผสานระหว่างหลักวิทยาศาสตร์ เข้ากับวัสดุที่ยั่งยืน เพื่อสร้างรองเท้าที่ช่วยให้นักกีฬาฟื้นตัวได้อย่างสบายและมีสไตล์ และที่สำคัญนะครับรองเท้า KaneRevive คู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าแนวรักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะในส่วนของ upper แล้วก็ในส่วนของ midsole เนี่ย ก็ทำมาจากโฟมนะ แต่เป็นโฟมที่ไม่ได้ผลิตมาจากปิโตรเคมี แต่เขาใช้โฟมที่ผลิตมาจากอ้อยครับ ซึ่งเขาได้ไปตั้งโรงงานเนี่ยที่ประเทศบราซิลเลยนะคล้ายกับว่าเอา waste ของอ้อยมาเนี่ยใช้ในการผลิตเป็นโฟมที่เป็นวัสดุสำคัญในการประกอบรองเท้า KaneRevive คู่นี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าทาง KaneFootwear เองเนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดีเลยนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของการออกแบบกันนะครับ ในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าการออกแบบรองเท้าของ Kane เนี่ย มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความโฉบเฉี่ยว มีความเป็นสปอร์ต มีความเป็นแฟชั่นผสมกันอยู่นะ ก็เลยทำให้รองเท้าคู่นี้มันดูไม่ค่อยเบื่อนะ ดูแบบจริงๆมันเหมือนแบบธรรมดาแต่ด้วยรูปทรงเห็นไหม curve ต่างๆเนี่ย เขาออกแบบมาได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเชือกนะ เป็น pull tab นะ ไว้ดึงเวลาเราสวมใส่รองเท้าแล้วเวลามันติดส้นตรงเนี้ย เราดึงตรงนี้นิดนึงก็สามารถที่จะสวมใส่ได้นะครับ ซึ่งเขาก็มีการแจก ไม่ใช่แจก <laughs> มีการแถมนะ แถมเชือกมาให้ถึง2สีด้วยกันนะ ของผมก็จะมีสีขาวแล้วก็มีสีดำนะครับ นี่เขาก็จะมีให้นะ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ นะแต่ผมว่าสีแดงอ่ะสวยแล้วนะครับ สีแดงสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยววางเชือกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สีที่นำมาวางขายในบ้านเรานะครับในประเทศไทยเนี่ยมีให้เลือกถึง 18 สีด้วยกัน <laughs> เยอะมากๆเลยนะผมจำได้ว่าตอนที่ทาง KaneFootwear Thailand เนี่ยจะส่งรองเท้าคู่นี้มาเขาให้ผมเลือกสี ผมเลือกสีนานมากเลยนะว่าจะเอาสีไหนนี่คือมันสวยทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมเลือกสีนี้มาก็คือเป็นสี grey แล้วก็เป็น white speckle นะครับ ก็เพราะว่า ในส่วนของ upper ด้านบนที่มันเป็นสี grey สีเทาเนี่ยผมว่าสีมันเทาๆอมเขียวนะ มันไม่ได้ดูหม่นจนเกินไปนะครับ ในส่วนของสี midsole เนี่ยก็จะเป็นสีที่แบบว่ามันเหมือนมีการสาดสีเข้าไปอะนะ เหมือนการพ่นสเปรย์อะไรแบบเนี้ย ซึ่งข้อดีของมันก็คือเวลารองเท้ามีการเปื้อนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ดูกลมกลืนไปนะ ถ้ามันเป็นสีขาวล้วนเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะ ผมก็เลยรู้สึกว่าผมชอบสีนี้มากๆเลยนะครับ แล้วก็รองเท้าคู่นี้ผ่านการใช้งานมา1เดือนแล้วนะ ก็สภาพยังโอเคอยู่เลยนะนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็ถ้าจะให้คะแนนนะครับเต็ม 10นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรองเท้าแนว ฟื้นฟูทั่วไปนะของแบรนด์อื่นเนี่ยผมมองว่า KaneRevive เนี่ยถือว่ามีเรื่องให้ความสำคัญในเรื่องของการออกแบบได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับถือว่าทำออกมาได้สวยนะ ถ้าให้คะแนน 10เนี่ยผมก็ให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับสำหรับ KaneRevive นะครับ คราวนี้มาพูดถึงความรู้สึกในการสวมใส่รองเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยมาพูดถึงเรื่องของการเลือกไซส์กันก่อนเลยนะครับ วิธีการเลือกไซส์นะครับ ถ้าเป็นนักวิ่งอย่างเราๆเนี่ยวิธีการเลือกไซส์เนี่ยง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสวมใส่รองเท้าวิ่งที่มีหน้ากว้าง 2E อยู่แล้ว เราสามารถเลือกไซส์รองเท้าคู่นี้เนี่ยให้ตรงไซส์กับรองเท้าวิ่ง 2E ได้เลยนะครับ แต่อาจจะติดอยู่นิดนึงตรงที่ว่ารองเท้า KaneRevive คู่นี้เนี่ยเขามีไซส์เป็นแบบว่า 8 9 10 จะไม่มี 8.5 9.5 10.5 นะครับ ดังนั้นคนที่สวมใส่รองเท้าวิ่งหน้ากว้าง 2E 8.5 9.5 10.5 เนี่ยให้ลดไซส์ลงมานะครับ ถ้าใครใส่ 8.5 อยู่แล้วก็ลดลงมา 8 ถ้าใครใส่ 9.5 มาแล้วก็ลดลงมา 9 นะครับ ถึงจะสามารถสวมใส่รองเท้าคู่นี้ได้นะครับ แต่อาจจะมีปัญหานิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งได้ลองสวมใส่รองเท้าคู่นี้ครั้งแรกอาจจะโดนรองเท้ากัดได้นะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของ upper เนี่ยช่วงแรกเนี่ยมันจะแข็งๆนิดนึงนะครับ ต้องรอนวดไปสักพักให้มีความยืดหยุ่นนะ ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ด้วยกันดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ลองสวมใส่ครั้งแรกเนี่ยผมแนะนำให้สวมใส่ถุงเท้าก่อน หรือถ้าไม่สวมใส่ถุงเท้าก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์หล่อลื่นนะครับอย่างโรลออนแบบนี้นะครับ ซึ่งจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยไม่โดนรองเท้ากัดได้นะครับ แล้วเวลาสวมใส่เข้าไปข้างในเนี่ยผมรู้สึกว่าในส่วนตรงบริเวณ upper ตรงเนี้ยมันก็จะช่วยเหมือนกับว่ากระชับหลังเท้าของเราเนี่ยได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่อาจจะมีหลุดส้นนิดหน่อย แต่ถ้าเราสวมถุงเท้าเข้าไปด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่าก็จะให้ความรู้สึกกำลังดีนะครับสำหรับการสวมใส่รองเท้าคู่นี้นะครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของตัวโฟม midsole กันบ้างนะครับว่านุ่มมากน้อยแค่ไหนนะ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าโฟม midsole ของ KaneRevive เนี่ยไม่ได้นุ่มเลยนะออกไปทางแน่นๆ firm ๆด้วยซ้ำนะครับ ถ้าลองบีบนะเนี่ยตอนนี้ผมลองบีบดูแน่นมาก <laughs> ความนุ่มนี่แบบโอ้โหถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ 10-15% ได้มั้ง นอกนั้นนี่คือ 90-85% นี่คือความแน่นเลยอะแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าแข็งโป๊กอะไรขนาดนั้นนะก็เนี่ยยังบีบก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังยุบตัวนะแต่แบบมันก็คืนตัวได้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่แบบอย่างที่เขาบอกไปนะครับว่าในส่วนของโครงสร้างความหนาแน่นเนี่ยเขา ให้เต็มแบบ2เท่าเลยนะครับดังนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้ถ้าใครติดความนุ่มเนี่ยก็คงจะต้องหลีก <laughs> เลี่ยงนะครับแต่โดยส่วนตัวนะเท่าที่ผมได้ลองสวมใส่นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยสวมใส่ครั้งแรกตอนที่อยู่จันทบุรีนะหลังจากที่ได้ลงทำการแข่งขันวิ่งมาราธอนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วผมได้นำรองเท้าคู่นี้สวมใส่หลังจากที่ลงทำการแข่งขันเสร็จแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าเอาจริงๆเนี่ยมันสวมใส่สบายนะเพราะว่าไอ้ปุ่มข้างในเนี่ยมันจะช่วยเขาเรียกว่านวดฝ่าเท้าของเราซึ่งถ้าเราศึกษาทางด้านศาสตร์แผนจีนมาเนี่ยเราจะรู้ว่าใต้ฝ่าเท้าของเราเนี่ยมันจะเป็นจุดรวมเส้นประสาทนะซึ่งเวลาไปเหยียบไปกดจุดตรงปุ่มพวกนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่ามันนวดเท้าให้เราด้วยแล้วมันจะรู้สึกสบายและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของทรงของรองเท้าเนี่ยเราจะเห็นว่าทรงในส่วนของตรง ปลายเท้าเนี่ยมันจะมีความโค้งนะครับแล้วก็ในส่วนของส้นเท้ามันก็มีความโค้งด้วยนะซึ่งถ้าในศัพท์ของรองเท้าวิ่งเขาจะเรียกว่า rocker นะเป็นทรง rocker เนี่ยมันจะช่วยทำให้เรากลิ้งเท้าได้ง่ายขึ้นนะมันก็จะลดความกระด้างนะเวลาเราลงเท้าได้ด้วยนะสามารถสวมใส่เดินไปไหนมาไหนได้ทั้งวันเลยนะครับซึ่งจะแตกต่างกับรองเท้าแนวฟื้นฟูหลายๆแบรนด์นะปัจจุบันที่จะเน้นในเรื่องของความนุ่มยวบนะครับซึ่ง รองเท้าพวกนั้นเนี่ยเวลาสวมใส่ไปนานๆเนี่ยมันจะรู้สึกเมื่อยแล้วก็เวลาเดินเนี่ยค่อนข้างที่จะกินแรงนะครับแต่สำหรับ KaneRevive เนี่ยสวมใส่ได้แบบเดินแบบ มันไม่ใช่แค่เดินอย่างเดียวนะยังสามารถทำกิจกรรมแบบสมบุกสมบันได้อีกนะครับซึ่งเราไม่ต้องห่วงเลยนะครับในเรื่องของการยึดเกาะนะครับสำหรับ KaneRevive เนี่ยถือว่ายึดเกาะได้ดีบนสภาพพื้นผิวที่ขรุขระนิดนึงอย่างเช่นพื้นถนนลาดยางมะตอยหรือว่าพื้นกระเบื้องที่มีความสากนะครับแต่ถ้าเราไปเจอพวกพื้นพาสวูดนะครับหรือว่าพื้นกระเบื้องที่มีความมันวาวก็อาจจะมีความลื่นนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับคราวนี้มาพูดถึงประสิทธิภาพในเรื่องของการตอบสนองของรองเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับซึ่งเป็นที่มาที่ทำให้ผมเนี่ยได้นำรองเท้าคู่นี้เนี่ยไปลงทำการแข่งขันวิ่งที่งานจอมบึงมาราธอนครั้งที่ 38 ในระยะมินิมาราธอนหรือ 10 กิโลเมตรนะครับซึ่งผมสามารถทำสถิติใหม่ให้กับตัวเองนะครับหรือที่เราเรียกว่า NewPB นั่นเองด้วยเวลา 52 นาทีกับอีก 12 วินาทีนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมได้นำรองเท้าคู่นี้ไปลองทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับก็เอาแบบไปใส่เดินแล้วก็ได้นำไปใช้กิจกรรมที่สมบุกสมบันนะครับรวมถึงได้นำไปใช้วิ่งด้วยนะครับซึ่งจะเป็นการวิ่งจ๊อกๆเบาๆนี่แหละแล้วคราวนี้ผมจับความรู้สึกได้ว่าเฮ้ยรองเท้าคู่นี้มันก็สวมใส่วิ่งได้เหมือนกันนะก็เลยอยากจะทำการทดลองครับได้ไปปรึกษากับ KaneFootwear Thailand นะครับว่ารองเท้าคู่นี้สามารถนำไปวิ่งแข่งได้ไหมคืออยากจะเอาไปทดลองซึ่งทาง KaneFootwear Thailand เนี่ยได้ ตอบกลับมาว่ารองเท้าคู่นี้ถ้าจะใส่วิ่งก็ใส่วิ่งได้แต่เป็นการสวมใส่วิ่งแบบเบาๆเท่านั้นเองแต่ผมก็ไม่เชื่อไง <laughs> ผมก็เลยแบบว่านั้นขอทำการทดลองแล้วกันนะครับก็เลยแบบว่านำเสนอว่าผมอยากจะ นำรองเท้าคู่นี้ไปลงทำการแข่งขันนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปของจอมบึงมาราธอนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็อันนี้ต้องเฉลยความจริงนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องคอนเทนต์นะครับจุดประสงค์หลักจริงๆก็คืออยากจะนำรองเท้าคู่นี้ไปใช้งานแบบสมบุกสมบันเพื่อที่จะ ได้ หาข้อมูลว่ารองเท้าคู่นี้มันมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรบ้างมีความทนทานมากน้อยแค่ไหนการยึดเกาะเป็นอย่างไรบ้างอะไรแบบนี้เพื่อที่จะได้นำข้อมูลที่นอกเหนือจากเพื่อนๆยูทูบเบอร์ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก็จะได้ข้อมูลใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งผลจากการที่ได้นำรองเท้าคู่นี้นะไปทดสอบวิ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกได้เลยว่ารองเท้าคู่นี้มันจะมีความคล้ายคลึงกับรองเท้าวิ่งแบรนด์อื่นๆก็ประมาณ Saucony Kinvara แล้วกันประมาณนั้นนะก็คือมีความ firm แล้วก็ให้การตอบสนองได้ดีนะครับก็สามารถที่จะทำความเร็วได้นะครับแต่จะต้องเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างแข็งแรงหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยรองเท้าคู่นี้ก็เหมาะสำหรับการที่แบบฟื้นฟูร่างกายอ่ะมันถูกต้องแล้วนะการทำงานของเขาจริงๆเนี่ยก็เน้นในเรื่องของการอาจจะวิ่งแบบจ๊อกๆเบาๆ3กิโล5กิโลก็พอนะครับไม่ต้องไปแบบหนักๆแบบ10กิโลเหมือนผมก็ได้นะแต่จริงๆวิ่งได้นะ10กิโลก็วิ่งได้แต่เพียงแค่ว่าวิ่งในลักษณะความเร็วประมาณเขาเรียกว่า easy pace ก็คือวิ่ง ช้าๆเบาๆไม่ต้องเน้นความหนักหน่วงอะไรมากแต่สำหรับผมนะครับผมขอทดลองเอาไปใส่แบบจัดเต็มหนักหน่วงจริงๆนะแล้วสุดท้ายผลที่ได้รับกลับมาก็คือก็ได้สถิติใหม่ของตัวเองในระยะ10กิโลนะครับคราวนี้เนี่ยผมจะให้ดู เรียกว่า ภาพรวมแล้วกันนะครับของรองเท้าคู่นี้หลังจากใช้งานมาอย่างหนักหน่วงแล้วก็ใช้งานครบ1เดือนแล้วนะก็ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ก็ใช้งานมาครบ1เดือนแล้วนะครับก็สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะเห็นก็คือจะมีรอยยับตรงบริเวณตรงนี้ซึ่งมันเป็นรอยพับของรองเท้านะเวลาเราสวมใส่รองเท้าแล้วเราเขย่งเนี่ยมันจะตรงนี้มันจะพับแบบเนี้ย นะฮะก็จะมีรอยยับตรงนี้นิดนึงนะแต่ในส่วนอื่นๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับในส่วนของพูแท็บหรือว่าเชือกตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเก่านะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย เราไปโดนฝุ่นไปโดนอะไรบ้างนะก็สีอาจจะตกอะไรแบบนี้แล้วส่วนตัวผมก็จะชอบทำความสะอาดชอบล้างชอบอะไรแบบนี้บางทีเอาแปรงมาขัดอะไรแบบนี้ก็อาจจะหม่นๆนิดนึงนะแต่เสียดายที่ว่าไอ้ตัวอะไหล่เนี่ยมันน่าจะให้สีแดงมานะแต่ปรากฏว่าให้สีขาวดำมาก็เลยแบบว่า เสียดายนิดนึงเดี๋ยวอาจจะต้องเอาไปแลกกับเพื่อนๆนะที่ซื้อมานะครับแล้วก็ในเรื่องของความทนทานดีกว่านะนี่ความทนทาน ของตัวพื้นนะครับก็จะเห็นว่า ลวดลายนะครับที่เป็นลายดอกพวกนี้ก็จะมีการสึกหรอในส่วนของตรงส้นเท้านะผมเป็นคนที่ลงด้วยส้นเท้าด้วยนะก็จะตรงนี้จะเริ่มมีการสึกหรอนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงหน้าเท้านะเวลาสปรินต์ทำความเร็วเนี่ยเวลาวิ่งผมก็จะจิกเท้าแบบนี้ก็ตรงนี้ก็จะมีการสึกนะแต่ถ้าพูดถึงโดยรวมนะครับจะเห็นว่าในส่วนของตรงเราจะเรียกว่าอะไรเป็นดอกตรงเนี้ย มันจะมีความหนาขึ้นมานะครับหนาประมาณ2มิลด้วยกันนะครับซึ่งพื้นลายดอกที่มันสึกหรอไปเนี่ยมันเป็นแค่ผิวๆเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของความทนทานมันยังใช้ได้อีกนานนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนึกถึงรองเท้าแบรนด์ Hoka ก็ได้ Hoka เนี่ยพื้นเขาจะเป็นแบบเนี้ยบางทีแบบเราดูเหมือนมันสึกง่ายแต่พอใช้งานไปเรื่อยๆเอ้ามันก็ยังใช้ได้นานเนี่ยกว่ามันจะกินพื้นไปถึงด้านล่างเนี่ยมันไม่ใช่แค่2มิลเฉยๆนะมันมี step ของมันเนี่ย ไปแบบลึกมากๆกว่ามันจะกินพื้นทั้งหมดเนี่ยผมว่าใช้เวลาแบบเป็นปีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของการใช้งานนะครับถ้าไม่ได้สมบุกสมบันเหมือนผมนะแบบเอาไปวิ่งจริงๆจังๆเนี่ยใส่เดินเฉยๆเนี่ยผมว่าโอ้โหเกินปีอ่ะปี2ปีอ่ะมันคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับการที่เราจะได้รองเท้าคู่หนึ่งมานะครับที่สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับใช้งานได้ อย่างเอนกประสงค์เลยนะไม่ว่าจะสวมใส่ลำลองนะครับสวมใส่เที่ยวหรือว่าจะสวมใส่แบบออกกำลังกายเบาๆเนี่ยสามารถ ใช้ได้หมดเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับ KaneRevive คู่นี้นะครับ คราวนี้ผมจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยแล้วไปคอมเมนต์ในเพจ KaneFootwear Thailand นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ข้อด้วยกันนะครับที่ผมคิดว่าอันนี้ผมสามารถที่จะให้ข้อมูลกับเพื่อนๆได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องแรกนะครับ คนที่มีกลิ่นเท้ารุนแรงนะครับ สามารถที่จะสวมใส่รองเท้าคู่นี้ได้หรือเปล่านะ อันนี้เอาจากประสบการณ์ของตัวผมนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่กลิ่นเท้าค่อนข้างรุนแรงนะ ก็เพราะว่าผมวิ่งมาราธอน เวลาผมสวมใส่รองเท้าวิ่งเนี่ย แล้วไปวิ่งมาราธอนบางทีจะสวมใส่แบบนาน 5-6 ชั่วโมงเลย เป็นเรื่องธรรมดาครับที่ จะต้องมีกลิ่นเท้ารุนแรงอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามาสวมใส่รองเท้าคู่นี้ มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคนที่มีกลิ่นเท้ารุนแรงเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนที่มีเหงื่อออกง่ายนะ เหงื่อออกใต้ฝ่าเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเหงื่อออกง่าย ดังนั้นเนี่ยเวลาสวมใส่รองเท้าประเภทนี้นะที่เป็นพวกโฟมพวกยางอะไรแบบเนี้ยมันจะต้องมีกลิ่นเท้าแน่นอนเลย บางครั้งเนี่ยเราสวมใส่ธรรมดาเนี่ยเรานั่งอยู่ดีๆกลิ่นเท้ามันระเหยขึ้นมาใช่ไหมเราก็เกิดความไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ตอบได้เลยนะครับว่านี่เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาว่ามันมีกลิ่นเท้าแน่นอน ดังนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้ถ้าเพื่อนๆมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นเท้านะ ผมแนะนำให้เวลาสวมใส่เนี่ยอย่าสวมใส่นานจนเกินไปนะครับ ควรที่จะล้างเท้าแล้วก็ทำความสะอาดรองเท้าคู่นี้ด้วยนะครับ อย่างตัวผมเนี่ยเวลาสวมใส่รองเท้าคู่นี้ไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะนะ ซึ่งอย่างสวนรถไฟเนี่ยตรงห้องน้ำเนี่ยจะมีจุดล้างเท้าให้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปล้างเท้านะครับ เวลาเดินผ่านห้องน้ำทีไรเนี่ยก็จะต้องแวะไปล้างเท้า แล้วก็ทำความสะอาดรองเท้าด้วย ก็จะช่วยลดกลิ่นตรงนี้ได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะผมแนะนำว่าถ้าคนที่มีกลิ่นเท้าจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้สวมใส่ถุงเท้าจะดีกว่า ให้สวมใส่ถุงเท้าที่เป็นเส้นใยคอตตอนแทนการสวมใส่ถุงเท้าที่เป็นเส้นใยไนลอน เพราะว่าเส้นใยไนลอนเนี่ยบางทีสวมใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะร้อนเท้าแล้วเหงื่อมันจะออกง่าย แล้วเวลามีกลิ่นมันก็จะค่อนข้างจะมีกลิ่นแบบกลิ่นแปลกๆอ่ะแปลกๆเปรี้ยวๆถ้าส่วนใหญ่แต่ถ้าสวมใส่ถุงเท้าที่มีเส้นใยคอตตอนเนี่ยบางทีมันจะช่วยซับเหงื่อได้ดี แล้วก็ช่วยลดเรื่องของกลิ่นได้ค่อนข้างดีกว่า และที่สำคัญรองเท้าคู่นี้เนี่ยจะมีรูระบายอากาศนะในส่วนของ upper เนี่ยรอบทิศทางเลยนะครับ เวลาเราสวมใส่ถุงเท้าไปแล้วเนี่ยมันยังสามารถที่จะถ่ายเทอากาศได้ค่อนข้างที่ดีกว่านะถ้าเป็นถุงเท้าเส้นใยคอตตอนนะแต่ถ้าเป็นไนลอนเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับในเรื่องของการเกิดกลิ่นนะครับ ดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาครับสำหรับคนที่มีกลิ่นเท้ารุนแรงนะครับ เวลาสวมใส่รองเท้าคู่นี้ ถ้าไม่ทำความสะอาดก็จะเกิดกลิ่นเท้าแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องที่2นะครับรองเท้าคู่นี้มีผลในเรื่องของการรักษาการรองช้ำได้หรือไม่นะครับ อันนี้ตอบได้เลยครับ เพราะว่าผมก็เป็นรองช้ำมาก่อนนะครับ ก็คู่นี้ไม่มีผลในเรื่องของการรักษาการรองช้ำนะครับ ด้วยความที่ว่าในส่วนของตัวโฟม midsole เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแน่นนะครับ ค่อนข้างแน่นเลย แน่นมากๆ ซึ่งคนที่เป็นรองช้ำเนี่ยจะไม่ค่อยถูกกับรองเท้าที่มีความแน่นนะ อะไรแน่นๆ แข็งๆ กระด้างกระด้างเนี่ยต้องพักไว้ก่อนนะครับ ควรที่จะเน้นสวมใส่รองเท้าที่มีความนุ่มนะครับ โดยเฉพาะรองเท้าที่มี cushion เยอะๆก็คือความหนานะครับให้มีความหนานุ่มแบบประมาณว่านุ่มเหมือนเหยียบปุยนุ่นนุ่มเหมือนเหยียบเมฆอะไรประมาณนั้นนะนั่นแหละครับคนที่เป็นรองช้ำควรเน้นสวมใส่รองเท้าประเภทนั้นมากกว่าแต่สำหรับ KaneRevive นะครับก็จะเน้นในเรื่องของการนวดนะถ้าเอาจริงๆนะเป็นรองเท้าที่ นวดฝ่าเท้าได้ด้วยไอ้ปุ่มเล็กๆที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะช่วยเขาเรียกว่ากระตุ้นเส้นประสาทที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าตามศาสตร์ทางจีนนะครับหรือช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดของเราเนี่ยให้มันโฟลว์ขึ้นนะครับซึ่งคู่นี้จะเน้นในเรื่องของเขาเรียกว่าเน้นกิจกรรมที่ active หน่อยนะครับไม่ได้ relax สักเท่าไหร่นะครับก็จะเน้น active ก็คือสามารถใส่ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้นะครับก็คือใส่เดินเล่นนะครับหรือว่าสามารถสวมใส่เล่นกีฬาได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็จะไม่ได้มีผลในเรื่องของการ รักษาอาการรองช้ำนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายจากการรีวิวรองเท้าคู่นี้นะครับกับ KaneRevive นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะครับว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะกับการใช้งานรูปแบบใดบ้างเหมาะสำหรับใครบ้างนะครับก็ KaneRevive นะครับเป็นรองเท้าอเนกประสงค์ที่เน้นในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับก็เหมาะสำหรับการใช้งานผมว่าใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับเพื่อนๆสามารถ สวมใส่หลังจากออกกำลังกายได้นะครับก็จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะครับช่วยกระตุ้นระบบประสาทให้เรากลับมาแบบมีความกระฉับกระเฉงนะครับก็เรียกว่าเป็นการ Recovery นะครับสามารถที่จะสวมใส่ลำลองก็ได้นะครับสวมใส่แบบไปเที่ยวไปเดินเล่นรวมถึงการสวมใส่ทำงานหรือไม่ก็ทำกิจกรรมที่สมบุกสมบันก็สามารถสวมใส่ได้นะครับเพราะว่ารองเท้าคู่นี้ถือว่ามีความทนทานมากๆเลยนะครับและกลุ่มเป้าหมายของคนที่จะสวมใส่รองเท้าคู่นี้ผมว่าไม่จำกัดเลยนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนักกีฬาแบบผมก็ได้เป็นคนทั่วไปก็ได้ครับบางคนมาทางสายแฟชั่นก็บางทีชอบไงรูปลักษณ์แบบนี้นะของรองเท้ามันดูแบบโฉบเฉี่ยวดีนะครับก็สามารถสวมใส่แบบเท่ๆก็ได้นะครับสวมใส่เท่ๆก็ยังได้สุขภาพที่ดีกลับไปด้วยนะครับก็พูดง่ายๆว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าผมอยากจะใช้คำว่าเป็นรองเท้าสามัญประจำบ้านก็ได้นะเพราะว่าตั้งแต่ผมได้รองเท้าคู่นี้มา1เดือนเนี่ยผมใส่ทุกวันนะ <laughs> เอาง่ายๆเดินไปซื้อกับข้าวหน้าปากซอยเนี่ยผมยังใส่รองเท้าคู่นี้เลยทั้งๆที่มีรองเท้าแตะหูคีบแบบง่ายๆไม่ใส่ครับชอบใส่คู่นี้มากกว่าเพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์แล้วก็ความรู้สึกในการสวมใส่ที่สวมใส่ได้สบายแล้วก็เลยค่อนข้างถูกใจรองเท้าคู่นี้มากๆเลยนะครับ มาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับราคาปกติจะอยู่ที่ 3,990 บาทแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษลดเหลือ 3,500 บาทเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อผ่านทาง www.intrendmall.com และสามารถ Inbox สั่งซื้อผ่านทางเพจ KaneFootwear TH และเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อผ่านทางแพลตฟอร์ม Shopee ซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ในมุมซ้ายของคลิปนี้ตลอดทั้งคลิปได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไปในวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้สามารถเลือกซื้อจับจองเป็นเจ้าของรองเท้าคู่นี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณทาง KaneFootwear Thailand ที่ได้ส่งรองเท้า KaneRevive คู่นี้มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วผมจะพาเพื่อนๆไปวิ่งไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ในครั้งนี้เราไปกับ KaneRevive แน่นอนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ เจอกันที่เส้นชัยครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว